สวัสดีวันจันทร์ โอไฮโอเกซิโอบิ เย้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ได้เวลาเรียนภาษาญี่ปุ่นกับพี่ดิวแล้วนะครับ วันนี้วันจันทร์ ดังนั้นวันจันทร์เราต้องทักทายกันเป็น เกซิโอบิ เกซิโอบินั่นเองนะครับ ตอนเช้าเราจะพูดว่าโอไฮโอ ดังนั้นมาผสมกันครับ โอไฮโอเกซิโอบิ โอเย โอเย วันนี้วันที่ 3 เมษายนนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเดือนขึ้นก่อนแล้ววันลงท้ายนะ ดังนั้น 3 เมษายน ญี่ปุ่นจะเป็นเมษายน 3 นะครับ พูดแบบนี้ 4月3日 ไหนลองพูดดูสิ โอ้ พูดได้ดีมากเลย เหมือนจะได้ยิน 4月3日 4月3日 โอเค ดีมากครับ ไหนๆก็มาทักทายกันตอนเช้าแล้วเรามา นี่ เปลี่ยนชื่อเล่นเป็นภาษาญี่ปุ่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ดิวนำชื่อนี้มาครับ ชื่อเม เม โอเค ทีนี้การที่จะเปลี่ยนชื่อเมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ โครงสร้างพี่ดิววิเคราะห์มาน่าจะประมาณนี้ ภาษาญี่ปุ่นจะมีคำว่าเม เม มาบวกกับคำว่าอิ เป็น เม เม วิธีการเขียน เม เขียนแบบนี้ อิ เขียนแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จะเขียนยังไง เอาง่ายๆ เขียนเป็นตัว x นะครับ แล้วก็ขีดเฉียงแล้วก็ขีดลงมาได้เลย ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้เราเรียนกันสั้นๆประมาณนี้นะครับ ใครที่ไปเรียน ใครที่ไปทำงาน พี่ดิวเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ อิตเตราชอย